สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิเรื่องทานะครับ ซ่อมอุปกรณ์ตามฤดูกาลครับ เครื่องแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น เอ ซี สองร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้เอาไว้แปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็นเป็นไฟบ้านนะนะนะครับใช้ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะเขาเรียกว่าไฟนอนนาก็ว่าได้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะจิ้งจกเข้านะ มันมีกลิ่นเหม็นออกมา ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูครับ เนี่ยครับ มีจิ้งจกอยู่ภายในจริงๆนะครับ มาดูกันหน่อยว่ามีอะไรเสียไหมนะครับ บางทีก็เสียนะ บางทีก็ไม่เสียนะไอ้มอสเฟตนะนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวแกะมาดูครับ โอ้ ไม่ขนาดนี้เลยนะครับ เป็นจิ้งจกสองตัวนะครับ เดี๋ยวต้องล้างออกแล้วก็ตรวจมอสเฟตนะครับ มอสเฟตทางด้านไฟออกนะครับ เดี๋ยวนี้มีกลิ่นเหม็นนะ เห็นรอยดำนะครับ ไม่ไหม้แบบนี้นะ ล้างออกแล้วอาจจะได้ขูดนะ ขูดแผ่นเขานะครับ มีกลิ่นแม้กระทั่งไอตัวแมงหวี่ยังมาตอมเลยนะครับนะ <laughs> โอ้แกเลย จิ้งจกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หนักนะครับ ตรงนี้หนักกว่าอีก ตรงนี้เนี่ยมันก็มีลายวงจรด้วยนะครับ ไฟสูงนะครับ อาจจะทะลุมาจุดนี้ เส้นนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายได้ด้วยนะครับ ตรวจดูมอสเฟตหนึ่งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนักๆนะครับ ตัวนี้ต้องขูดออกนะเพื่อน ดำๆนี่ครับ ขูดนะฮะ ขูด ขูดออกหมดเลยนะ ดำๆเนี่ย บางทีผมขูดจนทะลุเลยนะครับ ไอ้แผ่นเนี่ย ก็ต้องขูดนะครับนะ ขูดออกนะครับ ขูดดำๆออก ดีนะ ตัวนี้ไม่ทะลุนะ บางตัวทะลุนะครับ ตรงนี้ ถอดซีออกมามาดู บางตัวคราบจิ้งจกก็อยู่แถวนี้ด้วยนะครับ แถวซีตรงนี้นะครับนะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ขูดออกทำความสะอาดนะครับ ถึงจะเข้าสู่กระบวนการถัดไปได้นะครับ หากไม่ขูดออกเรามาปล่อยไฟเข้ามันจะมีไฟจุ๊บๆแถวนี้นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อาจจะวัด มอสเฟตคร่าวๆนะครับ ในวงจรเนี่ย คร่าวๆคร่าวๆไปทุกตัวนะสี่ตัว หากคร่าวๆแล้วมันไม่เกิดการช็อตหนักแล้วก็สามารถปล่อยไฟเข้าได้เลยนะ แล้วก็ดูว่าไฟออกไหม ถ้าไฟไม่ออกค่อยถอดออกมาเช็คอีกที แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องขูดตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ให้มัน ให้มันไม่มีดำๆนะนะ แบบนี้นะครับ ทำความสะอาด แล้วเอา C ใส่กลับคืนเข้าไปนะครับยังไม่ปล่อยไฟนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับนะมิเตอร์ลายแล้วนะ <laughs> มันไล่ไอ้หนามันไล่เนี่ย อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูระหว่างขา D กับขา S มันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน ระหว่างขา D กับขา S นะครับ ดูขา D ขา S ก่อนถ้าถ้าเอาสีแดงจับมันจะขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาสีดำมันก็จะไม่ขึ้นนะ นะครับ ไม่ขึ้นนะครับนะค่าความต้านทานก็จะสูงทีนี้เรารู้แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเอาสีแดงมาไว้ตรงกลางเนี่ย เราก็เอาสีดำเลยนะครับนะ ค่าความต้านทานจะต้องสูงนะครับ นะฮะ เข็มนี่แทบไม่กระดิกนะครับต่อไปนะครับ เห็นไหมครับเข็มไม่กระดิกเลยนะครับ ต่อไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าช็อตก็ช็อตเลยถ้ารั่วก็จะขึ้นนิดนึงแต่นี่มันก็เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ มอสเฟตสี่ตัวนี้นะครับ และทีนี้เพื่อความมั่นใจก็เอาอีกนะครับ เอาวัดขากลางๆนี่ครับสีแดงจับก็ได้สีดำก็ได้นะครับวัดมาที่เกต ค่าความต้านทานสูงนะครับ เห็นไหมครับมีเข็มขึ้นนะถ้าแตะกันเข็มขึ้นนะนะครับ ค่าความต้านทานสูงนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองต่อไฟเข้าลองดูได้เลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟออกได้ก็ก็ดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฟไม่ออกค่อยมาถอดมอสเฟตลองอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเวลาลงไปนะครับในการซ่อมแซม เดี๋ยวผมต่อไฟเข้านะเพื่อน หาอะไรมารองๆตรงนี้หน่อยแล้วก็จะต่อไฟเข้านะครับ ก็ลองเครื่องนะครับเพื่อนๆ ว่าไฟจะออกไหมนะครับ กดไฟเข้าเครื่องนะครับ ไฟเข้านะ ดูหน่อยนะครับ วัดตรงปลั๊กเลยนะครับ ตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์วัดไฟออกนะครับ โอ้มีไฟออกนะครับมีไฟออกอยู่นะครับ สลับสายมิเตอร์ มีไฟออกนะครับใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดติดปิดดับดีมาก อืมนะครับ แต่พัดลมมัน จะเกิดปัญหาหรือเปล่าพัดลมมันไม่ไม่ดีนะ โอ้ยพัดลมนะครับพัดลมก็มีปัญหานะครับนะ อ้าวเดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการดูในส่วนพัดลมด้วยนะครับเพื่อนๆพัดลมมีปัญหาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เครื่องนี้ อาการจิ้งจกเข้าสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้คือครั้งที่สองนะครับ ก็เลยพิจารณาว่าจะปิด ทางเข้าของจิ้งจกนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ต้องพิจารณาให้รอบคอบให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ หลังจากที่มีการปิดทางเข้าของจิ้งจกแล้วเนี่ย อาการเสียจากจิ้งจกจะหมดไปนะครับ แล้วก็ จะได้ซ่อมแต่อาการเสีย ลักษณะของการต่อโหลดเกินไฟเกิน แบบนั้นนะครับ อาการจิ้งจกเข้าไปแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็พยายามคิด แล้วคิดอีก ก็ เลยคิดว่า สองครั้งนะ นี่มันสองครั้งนะ ก็เลยตัดสินใจ ปิดทางเข้าจิ้งจกนะครับ เดี๋ยวลองวัดไฟนะครับเพื่อน มิเตอร์ก็หมดสภาพแล้ว เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ เอ ซี สองร้อยห้าสิบ นะครับ วัดไฟ โอ้ยมันอยู่ลึกนะ ปลั๊กแบบนี้อยู่ลึก มีไฟนะครับ สลับสายมิเตอร์ เพราะว่าไฟที่สร้างออกมาจากอินเวอร์เตอร์นี่บางทีมันออกแต่ซีกเดียวนะ ซีกบวกหรือซีกลบอย่างเดียว มิเตอร์วัดซีกบวกนะครับ วัดซีกบวกของไฟนั่นแหละ อ่ะนะครับ มีไฟออก แล้วทีนี้ค่อยดำเนินการในส่วนของหลอด ต่อเข้าไปดูหลอดร้อยวัตต์เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอก็ขึ้นนะครับ บอกแรงดันไฟนะครับ ในส่วนไฟออก ในส่วนไฟออกก็เห็นนิ่งๆอยู่ แต่ในส่วนไฟเข้านั้นมีการเคลื่อนตัวอยู่ ในส่วนไฟออกนี่น่าจะเป็นตัวเลข สองร้อยสี่สิบ ที่โชว์ไว้นะครับ ก็จบคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆ ได้เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะฮะ โอ้ยไม่มีอาการจิ้งจกเข้าแล้ว พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ